สวัสดีครับ จาก HR HIFI Motorsport ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเทคนิคการแก้ไขนะครับ ความนุ่มแข็งของรถกระบะที่มีแหนบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ แนะนำการแก้ไขปัญหาในเรื่องของแหนบรถ Revo ครับผม คันนี้เป็นรถ Revo รุ่น Rocco นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแหนบเดิมของรถนะครับ แล้วจะบอกว่าทำไมเราถึงต้อง แก้ไขในเรื่องของแหนบด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามผมมาดูแหนบเดิมของรถ นี่นะครับของเดิมของ Rocco นะครับจะเป็นแหนบเมนมา2แผ่นนะครับที่มีความหนาประมาณ9มิลเศษๆนะครับ ตัวนี้ปัญหาของรถ Revo ตัวนี้ก็คือแหนบตัวนี้ครับจะดีดค่อนข้างลงลึกและดีดค่อนข้างแรงรถจะมีอาการเด้งแล้วก็สะเทือน ค่อนข้างมากนะครับ ประกอบกับคันนี้ต้นแบบของเราที่เรามาถ่ายทำคลิปเนี่ยเป็นยาง MT ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ จัดการแก้ไขปัญหาพวกนี้โดย การเปลี่ยนแหนบนะครับเดี๋ยวผมพามาดูแหนบใหม่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแหนบนะครับ นี่ครับจะเป็นแหนบของ IRON HORSE นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของ พี่น้อยบางนานะครับตัวนี้ก็จะทำให้ค่า K ของแหนบเดิมของรถเนี่ยครับลดลง เพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข้าไป2แผ่นเราจะถอดแผ่นนี้ออกนะครับแผ่นที่2เนี่ยครับ9มิลกว่าๆเนี่ยถอดออกนะครับ แล้ว ใส่แผ่นบางเข้าไป2แผ่นนะครับเพื่อที่จะเพิ่มการ ยืดหยุ่นหรือการยุบยืดนะครับของตัวรถเนี่ยให้มีประสิทธิภาพขึ้น เดี๋ยวเราไปรื้อออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูว่าแหนบเดิมกับแหนบใหม่นะครับความนุ่มแข็งมันต่างกันยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปรื้องานติดตั้งกันนะครับแล้วก็มาดูการแก้ไขปัญหาของรถรุ่นนี้กันว่าจะได้ผลแค่ไหนโอเคครับผม
Hold up, yeah, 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 yeah. I can teach that bitch my language like Rosetta Stone. Yeah, fuck that bitch one time and then I'm phone it home. Yeah, talk down, you get shot to your dome. Yeah, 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 yeah. I had to slice some niggas out, I done that why they know. Yeah, pussy nigga know I came from toting poles, and you ain't built like that little nigga, you can get exposed. Yeah, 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 yeah. Fuck nigga, what you on? What you on? No.
ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับชุดแหนบของรถ Revo Rocco นะครับที่เราทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแผ่น2เดิมออกตอนนี้เราใส่ แหนบขนาด6มิลนะครับเข้าไป2แผ่น before after ต่างกันยังไงครับตอนนี้อธิบายได้เลยว่าตอนมานะครับคันนี้อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปว่า ใส่ยาง MT นะครับ ผ้าใบ10ชั้นซึ่งยางค่อนข้างมี ความหนาแล้วก็กระด้างอยู่ในตัวอยู่แล้วประกอบกับชุดแหนบเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีดเร็วและแรงนะครับทำให้ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสะบัดแล้วนั่งไม่สบาย After หลังจากเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ตอนนี้ถนนเส้นเดิมนะครับ ที่เป็นคอนกรีต ค่อนข้างเก่าในเส้นวังทองที่เราใช้ประจำอาการดีดเด้งของด้านหลังนะครับ ย้ำโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยที่เราแก้ไขนะครับ ผมว่าหายไปประมาณ 60-70% นะครับ แล้วเราใช้ลมยางที่ 30 นะครับ ปกติเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราทดสอบปัญหาของลูกค้าที่เข้ามานะครับ ก็ เราทดสอบลมยางลดลงมาเหลือ 25 เราพบว่าโอเครถขับดีขึ้น นั่นเป็นสาเหตุที่เรารู้ว่าเราควรจะแก้ไขที่ตัวแหนบนะครับ ก็ สำหรับนะครับลูกค้าทุกคันที่มีรถปิกอัพนะครับ หลังจากท่านเปลี่ยนโช้คมาแล้วหรือรถเดิมๆนะครับ ต้องการที่จะให้รถขับขี่นุ่มนวลขึ้น แรงดีดลดลงนะครับ ความแข็งกระด้างลดลงเนี่ย การทำแหนบช่วยนะครับ ก็จะทำให้รถของเรานุ่มขึ้นนะครับ ก็คือการลดค่า K ของแหนบลง แล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะ แล้วก็เป็นการแก้ไขเพื่อที่จะให้โช้ค แม้กระทั่งของเดิมที่ติดรถ หรือโช้คที่ท่านเปลี่ยนใหม่เนี่ย ทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ คุ้มกับ ราคาที่จ่ายไปแน่นอนนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาที่เพจของ HR HIFI Motorsport ได้นะครับ หรือว่าขับรถของท่านที่ มีปัญหาเอามาให้เราตรวจสอบดูก่อนว่าเราจะ แก้ไขอย่างไร แล้วก็ใช้งบประมาณไม่เยอะเลยครับ ไม่ว่าท่านจะใช้เดิมๆหรือเปลี่ยนโช้คมาแล้วโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้ความรู้นะครับ ในเรื่องของแหนบแล้วก็การแก้ไขช่วงล่างของรถปิกอัพนะครับ ทั้ง 4 ประตูทั้งแคปทำได้ทั้งรถสูงรถเตี้ยนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของรถนะครับ ว่าใช้แหนบเบอร์อะไรขนาดเท่าไหร่ครับผมสอบถามเข้ามาได้ที่ทางเพจของเรานะครับ ขับรถมาให้เราตรวจสอบทุกคนก็ได้โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีความรู้อะไรที่ดีๆ ใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแล้วก็ให้ FC ได้ติดตามนะครับ แล้วก็ เข้ามาแก้ไขเพื่อที่จะให้รถขับขี่ดีขึ้นโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้า พบกับสาระดีๆ ความรู้เบื้องต้นใช้งบประมาณไม่เยอะจาก HR HIFI Motorsport ครับผม สวัสดีครับ